ใส่ส้นสูงเดินมากทุกวันต้องระวังเท้าเจ็บ เวลาผู้หญิงเราแต่งตัวสวยๆ ถ้าไม่ใส่ส้นสูงเดินก็จะดูไม่สวยสง่า ฉะนั้นจะดีกว่าไหม ถ้าเรามีเคล็ดลับช่วยให้ใส่รองเท้าส้นสูงได้สบาย ไม่เมื่อย และรองเท้าไม่กัดอีกต่อไป ปัญหาสุดฮิตของผู้หญิงทุกคน เวลาใส่รองเท้าส้นสูง คือถูกรองเท้ากัด หรือโดนรองเท้าเสียดสีจนเป็นแผล ที่แสนจะทรมาน นอกจากรองเท้ากัดแสบแผลและมีแผลเป็นแล้ว ยังไม่รวมอาการปวดเมื่อยที่บริเวณหน้าเท้า ฝ่าเท้า หรือแม้แต่ส้นเท้า ทำให้ยืนลำบาก เดินทรมานจากรองเท้าส้นสูงหรือคัทชู เสี่ยงบาดเจ็บจนถึงขั้นข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแพลง ปวดเข่า ปวดสะโพกได้ จากนี้ไปเราจะใส่รองเท้าส้นสูงได้สวย สบาย ไม่เจ็บเท้า เมื่อมี 4 ตัวช่วยเหล่านี้ 1. Adhesive Forefoot Pad แผ่นเจลรองฝ่าเท้า ออกแบบให้มีความพิเศษ โปร่งใส บางสบาย ใส่สบายเท้า บรรเทาความเจ็บและอาการปวดเมื่อยของกระดูกฝ่าเท้า ที่มีสาเหตุจากการยืน เดิน จากการใส่รองเท้าเป็นเวลานาน 2. Extra Slim Heel Pad แผ่นเจลรองส้นเท้า ออกแบบให้มีความพิเศษ โปร่งใส บางสบาย ใส่สบายเท้า บรรเทาความเจ็บและอาการปวดเมื่อยบริเวณส้นเท้า ที่มีสาเหตุจากการยืน เดิน จากการใส่รองเท้าเป็นเวลานาน ใส่รองเท้าส้นสูงทุกวันขาดไม่ได้เลยค่ะ แผ่นเจลรองส้นเท้าและรองฝ่าเท้าด้านหน้า เพราะเวลาเดินนานๆ จะทำให้เจ็บส้นเท้าและหน้าเท้ามาก พอใช้แผ่นเจลนี้ อาการเจ็บอาการปวดเมื่อยดีขึ้นมากเลยค่ะ ที่สำคัญใส่สวย เพราะแผ่นเจลโปร่งใสไม่สะดุดตาค่ะ 3. Heel Protector แผ่นเจลป้องกันรองเท้ากัด ออกแบบให้มีความพิเศษ โปร่งใส บางสบาย ใส่สบายเท้า ป้องกันการเสียดสีบริเวณหลังเท้าจากรองเท้ากัดและการเป็นตาปลา แผ่นเจลกันรองเท้ากัดนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงตามหามานานแล้วค่ะ เพราะเราต้องใส่รองเท้าหุ้มส้น ใส่ส้นสูงตลอด ยิ่งใส่รองเท้าใหม่ๆ หรือรองเท้าคับไม่พอดี ก็ชอบกัดเท้า เจ็บปวดทรมานไปหมดเลยค่ะ พอได้ใช้แผ่นเจลนี้แล้ว หมดปัญหาเลยค่ะ ใส่นิ่ม ใส่สบาย จากนี้ใส่คู่ไหนก็ไม่กลัวรองเท้ากัดแล้วค่ะ 4. Gel Sore Spots แผ่นเจลแปะรองเท้าหรือเท้า แผ่นเจลมีความนิ่ม ช่วยลดการเสียดสีระหว่างการสวมใส่รองเท้า ติดได้ในบริเวณที่ต้องการ เจลมีลักษณะโปร่งใส ลดการมองเห็นขณะใช้งาน แผ่นเจลนี้ดีมากเลยค่ะ ใช้งานได้สารพัดประโยชน์เพื่อเท้าเราเลย เวลาใส่รองเท้าก็ติดตรงจุดที่กัด หรือบริเวณที่รองเท้าเสียดสีกับผิวเรา ใช้งานง่ายติดได้ตรงจุด มุมไหนก็ติดได้หมด ถือเป็นของคู่ใจที่ต้องมีติดกระเป๋า ไว้ไปแนะนำเพื่อนๆที่มีปัญหารองเท้ากัดกันเลยทีเดียวค่ะ 4 ตัวช่วยให้สาวๆก้าวได้สบาย ใส่สวย สุขภาพเท้าดีได้ทุกวัน 1. Adhesive Forefoot Pad แผ่นเจลรองฝ่าเท้า 2. Extra Slim Heel Pad แผ่นเจลรองส้นเท้า 3. Heel Protector แผ่นเจลป้องกันรองเท้ากัด 4. Gel Sore Spots แผ่นเจลแปะรองเท้าหรือเท้า Deramed Footcare ผลิตภัณฑ์นำเข้าจากประเทศสเปน ตอบโจทย์ทุกปัญหาเท้า สามารถถอดนำไปใช้กับรองเท้าคู่อื่นได้ ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ใช้ซิลิโคนทางการแพทย์ 100% ได้รับมาตรฐานยุโรป CE Mark มาตรฐาน ISO ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง Deramed Footcare ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเท้าที่ดีในทุกๆวัน นำความสบายนุ่มนวลสู่เท้าคุณ สอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจสินค้า ติดต่อได้ที่ Facebook Deramed Footcare Line @DeramedFootcare โทร 026785150